ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนนั่งลง เช้านี้ในชั่วโมงแรกนะคะเป็นวิชาภาษาไทยภาษาไทยหรรษาหรรษาไหมภาษาไทยของคุณครูวันวิสานั่นเอง ในชั่วโมงนี้เราจะมาทบทวนในเรื่องของการอ่านบทอาขยานนะคะนักเรียนเคยอ่านบทอาขยานที่คุณครูให้อ่านหรือยังในสัปดาห์ที่แล้ว อ่านแล้วเนาะในเรื่องของอะไรคะ บทภาคเอราวัณวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนอ่านบทอาขยานก่อนจากนั้นเราจะมาศึกษาเนื้อหาในเรื่องของคุณค่าของบทอาขยานนี้ก็คือคุณค่างานประพันธ์ชิ้นนี้นะคะโอเคเดี๋ยวนักเรียนพร้อมแล้วเนาะเดี๋ยวคุณครูจะให้อ่านบทอาขยานบทภาคเอราวัณซึ่งเป็นบทอาขยานบังคับ ของกระทรวงศึกษาธิการที่กำหนดให้เราจะต้องท่องและอ่านให้ได้นักเรียนมองไปที่จอทีวีของเรานะคะเราจะเริ่มจากวรรคแรก ตัวนี้ บทประพันธ์นี้ประพันธ์ด้วยคำประพันธ์ชนิดไหนนะ จำได้ไหมคะ กาบฉบังสิบหกถูกต้องค่ะกาบฉบังสิบหกนะอย่าลืมโอเคนักเรียนเริ่มอ่านวรรคแรกหนึ่งสองสามพร้อมกัน เผือกผ่องผิวพรรณ ไม่เป็นไร งาหนึ่งเจ็ดโบกขรณี อะไร เออต่อค่ะ ผักกา ต่อ แน่งน้อยลำเผานงพาน รำร่ายเอาใหม่ค่ะนักเรียนอ่านบทนี้ใหม่จับระบำรำร่ายสายหา ชัยยันอมรินทร์โอเคปรบมือให้ตัวเอง อันนี้เป็นการอ่าน ลักษณะของการอ่านแบบปกตินะคะการอ่านร้อยกรองมันจะมีการอ่านแบบปกติแบบร้อยกรองและก็แบบทำนองสนออันนี้เมื่อกี้ที่เราอ่านเป็นแบบปกติก็คืออ่านเหมือนร้อยแก้วธรรมดานะคะ บทเมื่อกี้จะเป็นการพรรณนาถึงใครถึงตัวละครไหนที่เด่นชัดที่สุดพรรณนาถึงช้าง ถูกต้องค่ะพรรณนาถึงช้างเอราวัณช้างเอราวัณจะมีลักษณะพิเศษที่พวกเราจะได้ศึกษากันตัวนี้ โอเค ตรงนี้คือช้างเอราวัณในวรรณกรรมในเรื่องนี้ อย่างที่นักเรียนทราบมาแล้วว่าบทพากย์เอราวัณมาจากวรรณกรรมเรื่องอะไรคะ รามเกียรติ์นะคะทีนี้ใน บทพากย์เอราวัณนี้เขาจะบอกว่าช้างเอราวัณมีลักษณะพิเศษยังไงแล้วก็เป็นช้างในวรรณกรรมที่ไม่มีจริงในชีวิตจริงถูกไหมคะก็คือเป็นการเขาเรียกว่าจินตนาการของผู้แต่งนั่นเองช้างเอราวัณง่ายๆคือตัวนี้มีกี่ทั้งหมดกี่เสียน สามสิบสามเสียนนะคะทีนี้ในแต่ละเสียนก็จะมีอะไรอยู่ในนั้นบ้างจากบทนี้มีอะไรอยู่ในนั้นบ้างนักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบ เปิดแล้วเนาะ ในแต่ละเสียนของช้างเอราวัณนักเรียนคิดว่ามีอะไรในนั้นบ้าง มีอะไรบ้างคะ เอ่อมีอะไร พัชรพล มีอะไรคะ ในเสียนของแต่ละเสียนของช้างเอราวัณ มีดอก ดอกบัว มีกลีบบัวมีสระบัวใช่ไหมมีอะไรอีกเทพธิดาเยอะแยะเลยเพราะฉะนั้นนักเรียนจะได้มารู้คุณค่าของช้างเอราวัณว่า ในลักษณะการประพันธ์เป็นการพรรณนาว่าช้างเอราวัณมีลักษณะพิเศษอย่างไรนะคะโดยที่คุณครูจะให้นักเรียน ศึกษาจากใบกิจกรรมตัวนี้เสร็จแล้วก็จะให้นักเรียนทำใบงานเรื่องเกี่ยวกับช้างเอราวัณลักษณะพิเศษของช้างเอราวัณนักเรียนจะได้ ใบความรู้ตัวนี้แล้วก็ใบกิจกรรมใบนี้เรื่องการบอกลักษณะพิเศษของช้างเอราวัณนะคะโดยกิจกรรมของเราคุณครูจะให้นักเรียนจับคู่ จับคู่แสดงว่า กี่คน สองเนาะสองคนจะได้หนึ่งใบความรู้และหนึ่งใบกิจกรรมเพื่อนักเรียนจะได้ดำเนินจัดกิจกรรมแล้วก็ทำใบงานใบความรู้ใบกิจกรรมของเราโดยที่คุณครูจะให้นักเรียนจับคู่จะมีรูปหัวใจเป็นสีแบบนี้ใครจับได้สีเดียวกันก็จะได้ คู่กันนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มจากคนแรก จักรพัฒน์ จักรินคนที่สองจับ จักรพัฒน์นะคะอ่าคนที่สาม ตอนนี้เราจะจับคู่กันแล้ว พัชรพลน่าจะตื่นเต้นว่าผมจะได้คู่กับใคร โอเค ได้รูปหัวใจสีอะไรนักเรียนรู้แล้วเนาะเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนชู รูปหัวใจของตัวเองแล้วก็ จับคู่กัน โอเคจักรินชูหัวใจค่ะสี สีลายชูให้เพื่อนดูสีแดงใครได้หัวใจสีแดงยกมือโอเคเป็น น้องดีม ออนภานะคะออนภาจะคู่กับจักรินจักรพัฒน์ชูหัวใจสี เขียวคู่กับพัชรพล นิพาวานชูหัวใจของตัวเองสีเหลืองคู่กับ ชนวัฒน์โอเคและ สุดท้าย พัชรีสี ฟ้าชูขึ้นค่ะหัวใจสีฟ้าชูโอเค จากนั้นให้จับคู่โดยการเลื่อนเก้าอี้โต๊ะเก้าอี้เข้าหากันเลยสำหรับคู่ของตัวเองนะคะ สีเขียวถือไว้ก่อน วิธีการคือเอา สามสิบสามมาคูณกับ เจ็ดก็จะได้จำนวนงาทีเนี้ยในแต่ละงาเนี่ยมันก็แยกไปอีกว่ามีอะไรคะ มีสระบัวอยู่เจ็ดสระ ถูกไหมคะนักเรียนต้องเอาเจ็ดมาคูณกับจำนวนงาที่หาได้ พอเข้าใจหรือยังก็คูณไปเรื่อยๆเนาะโอเคเจ็ดมาคูณ สามสิบสามอ่ะกลุ่มนี้เข้าใจแล้วใบกิจกรรมนี้ได้โอเค ทำยังไงต่อไป มีงาเท่าไหร่ อ่านักเรียนก็เติมลงไปได้เลยค่ะ เติมลงไปได้เลยโดยโดยทำยังไงสองร้อยเท่าไหร่ โอเคคำนวณเสร็จแล้วนักเรียนก็เติมลงไปในตัวนี้นะคะแล้วก็เขียนลักษณะนามด้วยคืองา โอเคเติมลงไปเลย ถ้าได้อันแรกก็จะได้คำตอบที่สองพอได้คำตอบที่สองก็จะได้คำตอบที่สามเพราะแต่ละอันมันจะเอาไปคูณเจ็ด เจ็ด เจ็ด เจ็ดต่อไปเรื่อยๆ ทีนี้ มีงา สองร้อยสามสิบ สองร้อยสามสิบเอ็ดได้เท่าไหร่ก็ตอบจำนวนสระ โอเคเนาะ ตามนี้ ใช่ทีนี้ก็เอาเอาอะไรเอาเจ็ดไปคูณเหมือนเดิมใช่ไหมเพราะแต่ละงามันก็จะมีอะไรคะ มีอะไรดอกบัวไอ้มีสระก่อนเนาะมีสระเจ็ดสระในแต่ละงาแสดงว่าต้องเอาเจ็ดมาคูณตัวนี้ นักเรียนก็หาคำ เออนั่นแหละ งา ได้แนวคิดแล้วนะคะคู่ของพัชรพลกับ จักรพัฒน์ได้แนวคิดแล้วว่าในคำตอบต่อๆไปเขาจะทำ เมื่อนักเรียนได้คำตอบแล้วนะคะนักเรียนก็เริ่ม วาดภาพประกอบแล้วก็ตกแต่งชิ้นงานให้สวยงามนะคะโดยที่นักเรียนจะ ใช้ภาพอะไรก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับช้างเอราวัณอาจจะเป็นกลีบบัวเป็นดอกบัวเป็นเทพธิดาหรืออะไรก็ได้ที่ เกี่ยวข้องกับการพรรณนาลักษณะของช้างเอราวัณนะคะแล้วก็ตกแต่งสร้างสรรค์ชิ้นงานให้สวยงามค่ะ ลงมือ โอเค อุปกรณ์สีคุณครูเตรียมไว้ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะนอกจากนักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการอ่านบทอาขยานแล้วนักเรียนยังได้เรียนรู้ถึง งานประพันธ์คุณค่างานประพันธ์ด้านการพรรณนาใช่ไหมคะพรรณนาถึงอะไร ถึง ช้างเอราวัณเนาะช้างเอราวัณก็จะ มีลักษณะ หลายอย่างเลยที่นักเรียนได้ศึกษาแล้วก็ทำให้เรารู้ว่าในในส่วนของช้างเอราวัณมีความพิเศษอย่างไร นักเรียนได้ทำชิ้นงานตอบคำถามเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ตกแต่งสร้างสรรค์ชิ้นงานก็จะได้เป็นชิ้นงานที่ จาก จากความตั้งใจแล้วก็ ความสามัคคีของคู่ของตัวเองช่วยกันคิดช่วยกันสร้างสรรค์ก็ขอขอบใจนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจทำงานร่วมกิจกรรมแล้วก็ศึกษาในชั่วโมงนี้นะคะ ในชั่วโมงถัดไปเจอกันใหม่ค่ะ
ขอบคุณครับ